เอาละค่ะมาต่อเนื่องกันจากคลิปที่ผ่านมาเนาะค่ะสำหรับหลายๆคนก็ยังงงว่าเป็นหยังสาวสว่างคือเว้าหน่อยแท้คือบ่เว้าต่อยมันยาวๆกว่านี้อีกอยากจะเว้าต่อยยาวๆนะคะแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งเนาะ สาวสว่างก็ต้องทำมาหากินต้องไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้คุณชายนั่นเองก็เลยต้องได้พักเบรกก่อนนะคะสิเว้าต่อยาวๆก็บ่ได้นั่นเองเนาะค่ะอ่ะ แล้วจากนี้นะคะสิ่งที่ มุ้ยสิมาต่อเนื่องก็คือว่า เรื่องของการที่เขาเอาโปรไฟล์มาแล้วเนาะ เฮาบ่สามารถได้แหละที่จะไป search หาว่าผู้นั้นเป็นใครผู้นี้เป็นไผนอกเสียจากคนที่เขาเฮ็ดงานเกี่ยวกับการสแกนและก็การจับกลุ่มพวกสแกมเมอร์โดยตรงเขาสิไปสแกนเห็นทุกอย่างเลยว่าผู้นี้ยังมีชีวิตบ่หรือบ่มีชีวิตบ่นะแต่ว่ามุ้ยลืมไปแล้วว่าเขาเอิ้นจังใดนะคะตัวนี้ผู้ใดฮู้ก็บอกนำเด้อค่ะนะคะถ้าเขามาฟังแล้วนี่ก็คือเป็น หัวข้อสำคัญเลยล่ะสำหรับผู้หญิงไทยเฮาและก็สำหรับผู้หญิงทั่วโลกนะคะที่ สิว่ามีการศึกษาก็มีนะคะสิว่าบ่มีการศึกษาเลยก็ได้เพราะหยังเพราะว่าคนเฮาเนาะค่ะคำว่าจิตใจนะคะเจอคำหวานๆอ่อนไหวไปได้เบิดทุกเรื่อง เว้าก็เว้าโลดอันนี้ แม้แต่โตข่อยขนาดแข็งว่าซั่นนะแข็งกระด้างก็ยังเจอสิ่งหวานๆข่อยก็โอ้ยอ่อนระทวยไปคือกันนะคะแต่มื้อนี้มันแข็งได้จังใดมันแข็งได้ก็เพราะว่า คำที่เขาเอิ้นว่าจังใดล่ะ มนุษย์นี่แหละทุกคนคำว่ามนุษย์ของเฮานี่แหละรู้จักกันรู้จักแต่หน้านะคะแต่ไม่รู้ใจนี่แหละคือปัญหาใหญ่ของสังคมเฮานะแล้วที่นี่คำว่าไว้วางใจกันนี่เฮาไว้วางใจเขาแต่เขาบ่ได้ทิ้งทวนกับเฮาด้วยคำว่าเยื่อใยนะเขาตัดแบบบ่มีเยื่อบ่มีใยกับเฮาเลย นี่สิ่งที่สำคัญเลยสำหรับผู้หญิงไทยเฮาควรระมัดระวังนะคะ ถ้ามีลูกบอกลูกถ้ามีหลานบอกหลานถ้ามีเอื้อยมีน้องก็ต้องบอกกันไว้ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้นะถ้าเจ้าบ่รับรู้ไว้เลยนะคะ อีกสักมื้อใดมื้อหนึ่งมันสิต้องเจอ บ่แม่นคนใกล้ตัวเจ้าก็สิแม่นลูกแม่นเต้าเฮานี่ล่ะต้องระมัดระวังอีหลี อีหลีเด้ แล้วบาดนี้เป็นหยังข่อยอังเน้นไปเรื่องนี้เนาะ มันกำลังระบาดหนักระบาดหนักอีหลีในโลกโซเชียลระบาดจนข่อยแบบว่าโหน่าตาย้าน มันมีการเล่าต่อเนื่องกันเนาะหมู่ต่อหมู่ปากต่อปากเล่ากันนี่ก็คือว่า เฮาเนาะเป็นผู้หญิงผู้หนึ่งที่แบบว่า ได้ยินคำเว้าคำนี้ออกมาแล้วเฮาก็ฟังหลายๆเรื่องฟังหลายๆน้ำเสียงแม่นบ่จนกว่า มุ้ยมาเจอกับตัวของเองนี่ล่ะ อังได้รู้ซึ้งถึงอ๋อ กะย้อนเนาะกะย้อนเขาเจ้าว่า มันเสียเงินหลายมันเป็นจั่งซี้นี่เอง คราวที่แล้วเนาะทิ้งทวนไว้ว่ามันสิส่งกล่องไว้แม่นบ่มันสิส่งกล่องมาให้เฮามันขอที่อยู่แล้วก็ รูปถ่ายบัตรประชาชนเฮาแต่ถามว่ามันเฮ็ดหยังได้บ่กับบัตรประชาชนเฮา บ่แน่อาจเขาสิเฮ็ดเกี่ยวกับอันการที่แบบว่าเขาลักลอบเข้าเมืองระบาดเอาผู้หญิงน่ะ คือก๊อบปี้ แบบว่าแบบฟอร์มเฮาน่ะให้ผู้หญิงอีกผู้หนึ่งสามารถเข้าเมืองได้แต่ถามว่าถ้าเข้ามาแล้วเขาสิเฮ็ดหยังได้บ่มันต้องการลายเซ็นอยู่ดีแม่นบ่คะ เขาก็บ่สามารถที่จะเซ็นของเฮาได้เอ้า ระบาดที่ยงที่อยู่เฮาก็ มันก็มีอยู่ก็จริงหรือบ่มีแต่ว่าถ้าอยู่ในเขตของทางนี้โซนนี้โดยตรงมันก็ขึ้นแค่เบลเยียมแต่มันบ่มีที่อยู่สลักไว้เนาะค่ะมันก็ขึ้นแค่ส่ำนั้น ID card ของเฮานี่มันก็เรียบร้อยอยู่แล้วนะคะ มันถ้าบ่มีทั้งหน้าทั้งหลังนี่ว่าง่ายๆโลดหน้ามีหลังบ่มีนะ รหัสทุกอย่างนะรหัสทุกตัวมันสิอยู่ข้างหลังเบิดทุกคนค่ะมันสิมีโค้ดข้างหน้าอยู่ก็จริงแต่ว่ารหัสอีกตัวหนึ่งมันสิอยู่ข้างหลังบ่มีไผรู้จักเนาะบางเทื่อนี่มันก็คิดบ่ทันแม่นบ่สแกมเมอร์บางคนนี่มันก็คือ อยากได้แต่เงินบ่ได้รู้จักบางเทื่อมันก็ลืมคิดพ้อจั่งซี้มันก็มีนะ แล้วบาดนี้ เขาก็สิเฮ็ดเป็นขบวนการมาเด้ คนที่สิส่งของมาเขาสิเอิ้นอิหยังเนาะ เขาสิเอิ้น agent สิส่งข้อมูลมาให้เธอให้เธอ ส่งเงินตามนั่นไปเลย เท่าใดล่ะบาทนี้ อู้ระบุมาอย่างไงเลยทุกคนค่ะบางคนก็สิเจอประมาณ อันที่เขาส่งมาให้ข่อยนี่ข่อยนั่งหัวขวนโดนเติบอยู่เด้ทุกคนนั่งหัวขวนแล้วก็ซึ้งถึงน้ำใจเพราะว่าเกือบคือกันนะเกือบเพราะหยังเฮานี่ได้เห็นภาพลักษณ์อันที่แน่นอนก็คือว่าหมู่เขามาคุยกันก่อน มาคุยกันก่อนก่อนเฮาสิได้รู้จักเพิ่มเติมขึ้นกว่าเก่า แฟนเฮาก็อยู่ข้างอยู่ก็จริง ผู้แฟนเฮานี่ก็ยังบ่แน่ใจคือกันเพราะว่าเขาก็บอกแต่ว่าตัวนี้น่ะโปรไฟล์ตัวนี้หรือว่าข้อมูลตัวนี้มันบ่ถูกต้องมันบ่ถูกต้องมันบ่มีในโลกออนไลน์บ่มีจริง เขาบอกจังซี่เลย เขาก็โทรเข้ามาเด้เขาก็ คุณชื่อนั่นชื่อนี่บ่ ของน่ะมาฮอดแล้วแต่ว่าคุณต้องจ่ายค่าทางด่วนค่าทางด่วนก็หมายถึงว่าคุณต้องจ่ายตม.ตรงนั้นตรงนี้ ที่จริงแม่นบ่แต่ละประเทศเขาสิมี ระบบขนส่งอยู่แล้วเขาต้องจ่ายด่านอยู่ในประเทศนั้นๆแต่ว่าสแกมเมอร์น่ะมันสิบอกเขาเลยเด้ว่าไปจ่ายอยู่หม้องใด บาดนี้พอเฮารู้แม่นบ่ เฮาก็ ข่อยก็คิดไว้แล้วนะ ข่อยก็ต้องส่งไปให้มันส่งไปให้สแกมคนที่สิมาเข้ามาทางหลังเฮานี่ล่ะ ส่งไปว่าเขาเขียนมาจังซี่จังซี่เขาบอกฉันเฮ็ดจังซี่จังซี่โอ้ทำตามที่เขาบอกเลยเชื่อถือได้ไม่เป็นไร มันไม่มากหรอก แล้วนี่ถ้าเธอได้รับนะเธอรู้ไหมว่าฉันเอาเงินสอดเข้าไปด้วยประมาณ 5-6 พัน 5-6 พันไม่ใช่ 6,000 บาทได้บาท 5-6 พันยูโร 5-6 พันดอลลาร์สหรัฐ ข่อยนั่งหัวขวนทุกคนแต่ว่าข่อยก็ต้องนิ่งเพราะว่าข่อยต้องการ ที่แบบว่าหัวเด็ดตีนขาดใส่กับเขาโดยตรงเลย ข่อยนิ่งไว้บาทนี้ก็ เลยตามแผนของเขาอ๋อเหรอถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะคุยกับเขาต่อนะว่าฉันสามารถส่งอะไรยังไงได้บ้าง บ่ทันได้ว่างบ่ทันได้ส่งตัวนี้จบทุกคนขาสายทางนี้เขามาหาล่ะข่อยว่าเอ๊ะมันแปลกๆมันแปลกๆตั้งแต่เริ่มแบบว่าคือคุยกันแล้วทางนี้ก็ติ๊กทางนี้ก็ติ๊กจังซี่นะ มันคือเร็วเกินไปอ่ะ ทุกคนสามารถคิดตามได้เลยนะว่ามันเป็นจังได บาดนี้มันแยกออกมาปุ๊บมันก็บอกว่า คุณต้องส่งมาWestern นะตอนนี้นะตอนนี้เป็น Western ผู้แรกที่ข่อยรู้จักมันบ่ผู้แรกที่ข่อยได้จัดการไปนะก็คือว่าบ่แม่น Western เด้บาดนี้ สิส่งเข้า via Wise ที่เฮาส่งเงินกลับเมืองไทยนี่ล่ะ Wise ที่เฮาส่งเงินออกนอกประเทศนี่ล่ะเอาตรงๆนะ ตัวนี้เฮ็ดได้เลย บาดนี้มันก็สิทิ้งเวลาเป็นอาทิตย์2อาทิตย์จังซี่ผมไม่สามารถเห็นตังคุณภายในเวลาที่กำหนดได้คุณต้องรออนุมัติจากบริษัทที่เขาบริษัทของผมจะส่งเนื้อหาแล้วก็ข้อมูล ต่างๆมาให้คุณว่าเขาเห็น เงินตอนไหนยังไงแล้วผมถึงจะสามารถส่งของให้คุณได้ เขาสิบอกจังซี่ อ๋อเหรอ เฮาก็แค่ติ๊กเบิงติ๊กเบิงละบาทนี่เขาก็สิบอกว่าถ้าคุณไม่ทำตาม กำหนดที่ตั้งไว้ เงินที่คุณจะต้องมารับของ เงินสิต้องเสียค่าด่านน่ะ มันสิเพิ่มมูลค่าขึ้น จากที่บอกว่า 2-3 พันจะขึ้นเป็น 5-6 พัน สิเป็นจังซี่ นี่คือเจอแล้วนะเจอกับเจ้าของแล้วนะทุกคนประสบการณ์แท้เอามาเล่าให้ฟัง แล้วเกิดจังใด เฮาก็นิ่งเนาะเฮาก็เชไปว่าข่อยมีลูกน้อย ข่อยนี่ต้องเล่นลูกนั่นเด้ทุกคนข่อยมีลูกน้อย ข่อยขอโทษหลายๆเจ้าต้องยื่นเวลาออกให้ข่อยข่อยบ่สามารถที่จะไปจ่ายตรงนี้ให้เจ้าได้ดอก ลูกข่อยก็กำลังน้อยอยู่ข่อยบ่เฮ็ดข่อยบ่มีสามารถที่สิเฮ็ดจั่งซี้ได้ ทั้งค่าอยู่ค่ากินไหนสิค่าบ้านค่าห้องค่าหับข่อย ก็บอกเขาไปสาธยายไป มันก็เลยบอกว่า มาดามเจ้านั่น อันข่อยยื่นเวลาให้เจ้าได้ประมาณแค่อาทิตย์เดียว ถ้าเจ้าบ่มาจ่ายมันก็สิตีสปีดขึ้นข่อยก็เซยผ่านไปอาทิตย์หนึ่งทุกคน ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งนี่ใช้ระยะเวลาโดนเติบนะกับคนแรกนี่ คนแรกที่มันอันนี้หัวใสขนาด บอกเลยว่าหัวใสมากๆเลย จนข่อยเมื่อยอ่ะข่อยเมื่อยอีหลีเมื่อยกับอันสแกมเมอร์ผู้นี้ข่อยเมื่อยอีหลี แต่ว่าข่อยก็ยังอยากฮู้ปรากฏว่าข่อยได้ย่างก้าวกระชิดแล้วน่ะ ทางนี้โทรหาแม่นบ่ทางไอ้ที่แบบว่าสิมาส่งของโทรหาเฮามาดามคุณต้องเร่งแล้วนะ เพราะว่าเคสเขาจะปิดของที่บริษัทขนส่งเขาจะทิ้งขยะนั่นเลยมาจังสันเลย โอ้ยบ่ได้บ่ได้อย่าทิ้งถังขยะเลยข้อยก็เคสเฮ็ดอันเขาเอิ้นว่าจังไดล่ะ เล่นตามน้ำเข้าไป เล่นตามน้ำเข้าไป อย่าเฮ็ดเถาะข่อยอันของที่เขาสิส่งมาให้ข่อยนั่นสำคัญแฮงสำคัญแฮงสำหรับข่อยข่อยต้องการของชิ้นนั้นบ่ได้ได้บ่แม่นเพราะข่อยผู้ใดสิมีปัญญาไปเสียทุกคนซะ3,000 4,000 ยูโรคิดได้จังใดนะคะ นี่คือมันสมองส่วนใดที่เขาคิดว่าเฮาสิมีเงินหลายปานนั้นอ่ะ นี่ล่ะ ให้เริ่มคิดเป็นเขาเอิ้นว่าตัวนี้นะ มุ้ยเอามาเป็นแนววิทยาทานให้ฟังกันคักๆเลย ถ้าบ่เจอบ่เล่านะคะ ถ้าบ่เว้าก็สิบ่รู้จักให้ซุมเจ้ายินนี่ล่ะ ก็เลย ตัดปัญหานะคะ ทางนี้ก็โทรยิงๆๆข่อยบ่ได้สนใจข่อยก็เล่นแบบว่าข่อยบ่สำบายไปล่ะข่อยนู่นนี่นั่นข่อยไปโรงพยาบาลข่อยเมื่อยนู่นนี่นั่นข่อยก็บอกไป ทิ่มไปโดนเติมก็บอกทำท่าว่าของที่สำคัญที่สุดอยู่ในกล่องนั่นคือเงินเด้เงินเงินเงินมันสิบอกจั่งซี้เฮาข่อยก็เซยบ่ทันโดน มาเงินดูๆละบาดเป็นหยังเธอบ่มักฉันบ่แพงฉันบ่ขึ้นมาบาดทุกคนคะถ้าเป็นจั่งซั้นเธอรู้บ่เดี๋ยวฉันสิให้ทนายความฉันจัดการ มันก็บอกตรงนี้นั่นมานะทุกคน แล้วบาดลงท้าย นี่คือในเขตคำวัดเป็นทหารเด้อทุกคน อันนี้สิบอกเลยว่าเป็นในเขตเป็นหมอในทหาร หน้าตาดีโปรไฟล์ดีเลิศนะ แต่ว่าข่อยก็คิดพิลึกพิลึกอยู่คือกันว่า มันคืออีหยัง มันคืออีหยังนะเฮ็ด เฮาเล่นไปนี่เฮาก็เมื่อยอยู่ก็จริง แต่ว่ามุ้ยก็อยากได้ข้อมูลที่ดีนะคะ มาแจกแจงให้ทุกคนได้ฟังกัน บางคนก็ว่าเจ้าสิไปเสียเวลาเฮ็ดหยังกับพวกสแกมเมอร์พวกนี้ ถ้าเฮาบ่เสียเวลาตัวนี้มา มุ้ยก็บ่มีความสามารถที่จะมาเล่าความเป็นจริงให้ลูกเจ้าฟังข้อยสิเว้าคักโลด แล้วบาดนี้เกิดอีหยังขึ้น อันที่จริงการที่เขาสิไปไสมาไส เขาบ่สามารถเปิดเผยได้แม้กระทั่งแอะเดียว ของทหารก็ได้ บ่สามารถติดต่อไผได้เลย แม้กระทั่งครอบครัวนะ ลูกเต้าเต้าดักบ่สามารถติดต่อได้ เอาง่ายโลด แต่กรณีนี้สามารถคุยได้นะ คุยได้ ยกโทรศัพท์นี่คุยได้ แต่ไม่สามารถเห็นหน้า นางก็บอกว่า เอาจังซี่ เดี๋ยวฉันต้องบินกลับ กลับขึ้น เขาสิบอกว่าไปอเมริกาบ่หรือไปไสบ่แน่ใจนะ ล่าสุดนี่ก็คือบอกเลยว่าสิไป <coughs> ไสนอ ข่อยก็ลืมข่าวแล้ว แต่ว่าอยู่ในพื้นที่ของห้างโซนอเมริกาล่ะทุกคนค่ะ บอกว่า ข่อยสิต้องได้ขึ้นเครื่อง แต่ว่าข่อยต้องได้เสียค่าเครื่องบินน่ะ500 ยูโร ให้เจ้าส่งมาให้ข่อยได้บ่ ข่อยต้องการเงิน500ยูโรน่ะเพื่อที่จะไปซื้อตั๋วเครื่องบิน เพราะว่าเครื่องที่เขาจัดไว้ให้พนักงานหรือว่าทหารน่ะของกรมทหารน่ะเขาได้บินกลับเบิดแล้ว ถ้ามันมี เขาเอิ้นว่าจั่งใด emergency เนาะ คือเครื่องนี้เขาสิมารับ แต่ว่าเราต้องได้เสีย cost มัน ต้องได้เสียเงิน บาดนี้ข่อยบ่ได้เสียแค่เงินแค่ค่าเครื่อง ข่อยต้องได้เสียค่า อิหยังน้อเพิ่นเว้าต่อ ข่อยก็ลืมคาวอีกประมาณ 2,000 ข่อยก็เลยงงว่า ฉันเป็นส่วนใดของเธอ <laughs> ฉันอยู่ในโลกส่วนใดของเธอ ฉันต้องมาแบบว่าต้องมาเสียเงินให้เธอจั่งซี้ข่อยก็นิ่งเซยดอกข่อยก็ว่ามันบ่มีตังค์ดอก ฉันบ่มีดอกในจุดจุดนี้ ถ้าเธออยากได้เธอก็ต้อง โทรหาพ่อหาแม่ ฉันบ่มีพ่อมีแม่ ฉันเป็นลูกผู้เดียว พ่อแม่ฉันตายเบิดแล้ว นางสิเว้าจั่งซี้นะ แล้วก็ลูกชายหรือลูกสาวก็ตามนะ เขาสิเว้าว่าลูกชายหรือลูกสาวนี่สิอยู่กับแนนนี่ ทุกคนจำไว้เบิดคักเลยว่า มันสิอยู่กับผู้อื่น สิอยู่โรงเรียนประจำ สิบ่ได้อยู่กับเขา เขานี่สามารถกลับคืนไปหาลูกได้อะ3-4 ปีอังไปเทื่อได้ มันบ่มีดอกทุกคนในโลกนี้บ่มี นี่ละฟังไว้เป็นวิทยาทานนะคะ ถ้ามีอีหยังเกิดขึ้นจั่งซี้ ให้ซุมเจ้าเตรียมพร้อมไว้เลยว่าหนึ่งข้อมูลซุมเจ้าห้ามให้เขาเป็นเด็ดขาด แม้กระทั่งเรื่อง credit card บัตรประชาชนบ่หรือว่าเบอร์ธนาคารนู่นนี่นั่นนะ ถ้าผู้ใดแบบอ่อนกับตัวนี้ให้ฟังดีๆนะคะ ทุกคนคะแล้วก็ข้อสำคัญ เงินเดือน อย่าเปิดเผยเป็นเด็ดขาด การเฮ็ดการเฮ็ดงานเจ้านะสิดีบ่ดีก็ตาม บอกไว้เลยห้ามเปิดเผยอย่าให้เขารับรู้แม้แต่เรื่องนิดเดียวเป็นเด็ดขาด เพราะฉะนั้นแล้วนะเฮาต้องควรมี limit ในการที่เฮาสิให้ข้อมูลอีหยังเขานะทุกคน เพราะว่าสแกมเมอร์น่ะเขาเจาะจงเลยสิ save ข้อมูลไว้หลายๆข้อมูล คนนี้เป็นจั่งซี้ คนนั้นเป็นจั่งซั้น นี่คือมันสิไปหลอกผู้อื่นต่อไปต่อไป ก่อนที่มันสิไปหลอกผู้อื่น ให้ซุมเจ้ากักตุนไว้ก่อน อย่าให้มันรู้จัก อย่าให้มันรู้จัก แล้วก็ฟ้าวบอกต่อต่อกันไปเรื่อยๆ มันอันตรายทุกคนทุกมื้อนี่มันอันตรายแฮงแม้กระทั่งคนไทยเฮาคุมื้อนี่ก็ไว้ใจกันบ่ได้สิเว้าคักนะ เออลางเทื่อก็ต้องได้นั่งเบิ่งโอ้ยน่าเวทนาเจ้าของแท้ทำนองนั้น แต่เฮาก็เฮ็ดหยังบ่ได้อีหลี เพราะว่าหนึ่งเฮาก็บ่แม่นตำรวจ ถ้าเฮาสิไปแจ้งความเฮาก็บ่มีข้อมูลที่แน่นอนชัวร์นะ สิบอกว่าคนที่มาบอกเล่าให้เราฟังเนี่ย เขาเป็นตำรวจ เขามีหลักฐานอีหยังที่สิบอกเจ้าได้ว่าเขาเป็นตำรวจ บางเทื่อเขาเฮ็ดใบปลอมมาได้เบิดทุกอย่าง อย่าลืมนะคะ มีทั้งนักธุรกิจ มีทั้งตำรวจทหาร นักบิน นักอวกาศเฮ้ยมีตั้งพวกอยู่ดาวอังคารลงมาพุ่นเลยไปอะเออ มีเบิดทุกรูปแบบที่เขาสิเข้ามาหาเจ้า แต่เมื่อโปรไฟล์เขาโชว์ขึ้นแล้วนั้นหล่อมาก สวยมาก ถ้าเป็นผู้หญิงก็งามงามงามโคตรงามเลยล่ะ บัดนี้เขาออกมาจั่งใด เวลาเขาสิ contact กับเจ้า เขาสิถาม WhatsApp Google Chat ข้อมูลสำคัญที่สุดนะ มันสิอยู่ในพวกสองตัวนี้หนึ่งเบอร์โทรศัพท์สองเกี่ยวกับเขาเอิ้นข้อมูลใน Google Chat นี่ ถ้าเจ้ามีอีหยังก็ตามนะคะ ข้อมูลสำคัญในคอมพิวเตอร์มันสามารถล้วงตับเจ้าได้เบิดทุกอย่าง นี่คือข้อสำคัญเนาะจังไดก็ตามคลิปนี้อาจจะยาวในจักหน่อยก็ฝากให้ทุกคนเนาะได้รับรู้แล้วก็เข้าใจนะคะ แล้วก็ฝากแชร์ออกไปให้ทุกคนได้รู้จัก หลายกว่านี้เตือนภัยทุกคนนะคะ เป็นห่วงเป็นห่วงอีหลีข้อยพ้อแล้วข้อยก็บ่อยากให้ผู้อื่นพ้อนำ <coughs> เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ สิ่งที่เราสามารถรับรู้ได้โดยที่บ่ต้องเสียเงินนี่ คือนี่ละเอาประสบการณ์เลยล่ะมาเว้าสู่ฟัง ซุมเจ้าบ่ได้ต้องเสียเงินไปนะ จังใดก็ตามนะคะ ฝากไว้นำแหน่เด้อจ้ะทุกคน ผิดหรือถูกจังใดน่ะก็แนะนำกันเข้ามานะคะ เดี๋ยวมุ้ยก็สิได้ปรับปรุงว่าการเว้าการจาเป็นจังใด เพราะสิ่งนี้มุ้ยอยากจะให้ทุกคนได้รับรู้อีหลี บ่อยากให้ทุกคนเสียรู้นะคะ สิเจ้าจบสูงมาสูงปานใดก็ตาม เจ้าก็เสียรู้มันได้ เพราะว่ามันเป็นจิตวิทยามาอีหลีเลย มาหลอกลวงตับเจ้าคักนี่ บางคนนี่เขาไปนั่งคลาสมาเลยเด้ บางคนนั่งคลาสเรียนเป็นอันนี้เลยเด้ พวกสแกมเมอร์นี่ บ่แม่นธรรมดา เนาะ หั้นละทุกคนคะ สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอตัวไว้ส่ำนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าว่าสาวสว่างสิเอาอีหยังมาคุยให้ฟัง อย่าลืมเนาะค่ะ กดติดตามกันไว้ แล้วก็กดแจ้งเตือนไว้นะคะทุกคน บ่อยากพลาดคลิปต่อไปเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับมื้อนี้ขอตัวแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ให้สุผู้สุคนอยู่ดีมีแฮงเด้อจ้ะ บ่ต้องเจ็บบ่ต้องจนกันละนะ ให้ร่ำๆรวยๆกันทั่วหน้า สุผู้สุคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ